อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ น้ำมันกลุ่มเบนซินปัดลดราคา ประชาชนชาวจังหวัดยะลานำรถไปเติมน้ำมันกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากราคาน้ำมันในตลาดโลกมีการปรับลดราคาโดยล่าสุดในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกา บริษัทปตท.ได้ปรับประกาศปรับราคาลด ราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซิน และแก๊สโซฮอล์ทุกชนิด ลดลงอีกลิตรละ หกสิบ สตางค์ ยกเว้น อี แปดสิบห้า และน้ำมันดีเซล ราคายังคงเดิม ขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไป ประชาชนในพื้นที่ต่างนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันกันอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่น้ำมันมีการปรับลดราคา ค่ะ และสำหรับข่าวนี้นะคะ พระคุณเจ้าจะมีข้อคิดอะไรนะคะ ไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับคนไทยที่น้ำมันราคาน้ำมันนั้นลดลง แต่การใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์ที่สุดก็คือการประหยัดช่วยกัน เพราะเมื่อเราประหยัดช่วยกันนั้น พลังงานก็จะมีให้เราใช้ไปอีกนานแสนนาน เจริญพร
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆค่ะ สำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่